สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
Facebook เพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวโพสต์ข้อความพร้อมภาพระบุว่าฮือฮาแห่แชร์ภาพบิ๊กตู่ยกมือไหว้รับครอบครัวชินวัตร 5 พฤศจิกายน เพจนายกเป็นคนตลกได้โพสต์ภาพสร้างความฮือฮาในสื่อสังคมออนไลน์ เป็นภาพขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรียิ้มแย้มและยกมือรับไหว้ครอบครัวชินวัตร โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นางสาวพินทองทาชินวัตร นายณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ นายปิฎกสุขสวัสดิ์ ในระหว่างการเดินทางไปชมการแสดงโขนรอบปฐมทัศน์เรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกันทดน้ำ ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ